มุคตาร์ กีละ เหยื่อแห่งความโสมม สิ้นเสียงปืนดังกึกก้อง ที่บ้านลุโบะกายะตำบลเฉลิมอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาส เมื่อวันที่ 15 ธันวาคม ชีวิตของมุคตาร์ กีละ ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นที่รักของชาวบ้าน ชอบช่วยเหลือและต่อสู้เพื่อชาวมุสลิมมลายูอย่างแท้จริง ก็มีอันต้องจบสิ้นลงอย่างกระทันหัน ไม่มีแม้โอกาส ที่จะได้ทำในสิ่งที่เขาหวังตั้งใจมาโดยตลอดว่าจะทำเพื่อสังคมเพื่อบ้านเกิดที่เขารักและเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของพี่น้องมุสลิมได้อีกต่อไป เป็นที่ทราบดีว่ามุคตาร์ กีละ เป็นนักการเมืองหนุ่มใหญ่ไฟแรงในช่วงที่มีชีวิตอยู่ตั้งแต่ยังเป็นนักศึกษาคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหง เป็นนักกิจกรรมและนักเคลื่อนไหวในฐานะรองประธานกลุ่ม PNYS ที่แม้แต่ระหว่างที่เป็นนักศึกษาอยู่นั้น การเดินทางกลับมาบ้านเกิดแต่ละครั้งมุคตามักจะชวนเพื่อนๆมาร่วมกันพัฒนาพื้นที่ตามกำลังและความสามารถที่นักศึกษาจะทำได้อยู่เสมอ หลังจากจบการศึกษาและไปใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศหลายปี ก็ได้กลับมาประกอบอาชีพส่วนตัวและเป็นทนายความและเริ่มเคลื่อนไหวในฐานะผู้ประสานองค์กรสันติภาพเพื่อจังหวัดชายแดนภาคใต้ มีบทบาทในการช่วยเหลือประชาชนทุกระดับ ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุความไม่สงบในด้านกฎหมาย ทำให้มีเครือข่ายเป็นองค์กรต่างๆอย่างกว้างขวาง เป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธิฮิลาลอามัก ซึ่งต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นมูลนิธิฮิลาลอับยัก ซึ่งเป็นกลุ่มอาสาสมัครกู้ภัยและองค์กรสาธารณกุศลในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ให้การช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่องจนเป็นที่ยอมรับ แม้ว่ามุคตาร์ กีละจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการที่เคลื่อนไหวในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ในลักษณะให้ความช่วยเหลือด้านกฎหมาย แต่ด้วยความที่เป็นคนไม่นิยมความรุนแรงและต้องการต่อสู้ในแนวทางสันติในปี 2548 มุคตาร์ กีละได้ร่วมกับบุคคลในเครือข่ายจัดตั้งพรรคการเมืองขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยใช้ชื่อว่าพรรคสันติภาพไทย และส่งผู้สมัครลงรับเลือกตั้งในปี 2550 แต่ไม่ได้รับการเลือกตั้ง ซึ่งเขายังคงต่อสู้ต่อไปด้วยจิตใจมุ่งมั่น ด้วยการลงสมัครรับเลือกตั้งทั้งระดับท้องถิ่นและระดับชาติแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ จนกระทั่งมาจัดตั้งพรรคการเมืองอีกครั้งในนามพรรคประชาธรรม โดยชูธงเป็นพรรคของคนมลายูเพื่อคนมลายูประกาศนโยบายมุ่งแก้ปัญหาความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งผลการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม 2554 ที่แม้ว่า จะไม่ชนะการเลือกตั้ง แต่ก็ทำให้สามารถสร้างกระแสการต่อสู้ทางการเมืองเพื่อชาวมลายูได้ดีในระดับหนึ่ง และเนื่องจากผลคะแนนที่สนับสนุนพรรคประชาธรรมนั้น ส่งผลกระทบต่อผลการเลือกตั้งในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้สมัครจากพรรคการเมืองใหญ่พรรคหนึ่ง ซึ่งเคยอยู่ในกลุ่มการเมืองเดียวกัน และเคยเป็นเพื่อนสนิทที่ไปมาหาสู่กัน ตั้งแต่สมัยยังเป็นนักศึกษา ที่ต้องมีอันพ่ายแพ้การเลือกตั้ง ซึ่งนี่อาจเป็นการสร้างรอยแค้นให้กับผู้สมัครคนนั้น ซึ่งนำไปสู่การสังหารเขาหรือไม่ นับเป็นประเด็นที่น่าสนใจไม่น้อย ด้วยความเป็นปัญญาชนมุสลิม มีนิสัยโอบอ้อมอารี มีความจริงใจที่จะกลับมาช่วยเหลือประชาชนที่บ้านเกิด มีความโดดเด่นทางความคิด ที่สำคัญคือเข้าถึงได้ง่าย ทำให้มุคตาร์ กีละเป็นที่รักของชาวบ้าน ไม่เฉพาะแต่ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส แต่เป็นประชาชนทั่วไปในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เลยทีเดียว การเสียชีวิตของมุคตาครั้งนี้ สร้างความเศร้าโศกเสียใจมาสู่ประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างมากและคนสงสัยว่าเหตุใด จึงต้องสังหารบุคคลที่ช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือชาวบ้านมาโดยตลอด แต่ไม่ว่ามุคตาร์ กีละ ซึ่งได้รับการยอมรับนับถือจากชาวบ้านว่าเป็นคนดีจะถูกสังหารโดยการบงการของบุคคลหรือกลุ่มบุคคลใด การเสียชีวิตของเขาในครั้งนี้ ได้สร้างกระแสความเคลื่อนไหวที่สำคัญ กระแสที่อาจเปลี่ยนแปลงความคิดความเชื่อของคนมลายูมุสลิมที่ไม่เห็นด้วยกับการก่อเหตุรุนแรง ที่อาจลุกขึ้นมารวมพลังต่อต้าน สืบสานเจตนารมณ์การต่อสู้ตามแนวทางสันติ และไม่เห็นด้วยกับการก่อเหตุรุนแรงของเขาต่อไป การฆ่าฟันกันได้ ไม่เว้นแต่คนมุสลิมมลายูด้วยกัน พี่น้องมุสลิมเราส่วนใหญ่ ไม่มีใครที่จะเห็นดีด้วย ใครก็ตามที่บงการฆ่า อัลเลาะห์จะเป็นผู้ตัดสินลงโทษเอง อีกไม่นานหรอกไม่นานหรอก อาเมน